โอ้แม่เฮ็ดหยังนี่ ตำหูกได้อยู่ติ บ่ปวดหลังบ่
อ้าว คนที่ เจ้า
ฮะ
มันปวดก็เศร้า
ปวดกระเซ้า ตำสิน ตำสิน ผ้าไหมหรือผ้าอิหยังนี่
ว่า
ผ้าฝ้ายเนาะ เอ้ยสุดยอด
จำ พ่อเป็นวิธีซื่อ
อะไรก่อน
จำพ่อเป็นวิธีซื่อ ก็ไปเศร้า
ทำพ่อเป็นพิธียังไงตัวนี้ ต
เอาไปจำตัว
ำนี่ดีตัวนี้ ฮะ ไถเบิ่งไล่นะเขาเอิ้นไล่อิหยัง เขาเอิ้นไล่อิหยังนี่
จะ เขาเอิ้น มีนก
หืม
มีไก่
มีหยังก่อ
ไก่ไก่
ไก่หงส์บ่แม่นติ โอ้ยหงส์เด้นี่ พู้นน่ะ อย่างงามเลย โอ้ยเฮ็ดไล่ได้จังไดนี่ ยังลายอย่างงามเลย นี่เบิ่งตินี่ ลายหงส์เด้นั่นน่ะ <laughs> บ่แม่นลายไก่เด้นี่ <laughs> โอ้เดี๋ยวเด้อพี่น้อง วิถี เห็นบ่นี่กว่าสิได้ ใส่ผ้าถุงกว่าสิได้อิหยังงามๆโอ้ยประดิษฐ์ประดอยคักเด้นี่ แม่อายุจักปีแล้วนะ
แม่ได้ บ่แม่น83ครับ
หืม
83ครับ
โอ้83แล้ว แสงมืดคักบ่มีแสง83ปี มาตำหูกได้อยู่ได้นี่ นี่นะกระสวยอันนี้เขาเอิ้นกระสวยเป็นบ่
อืม
ฮะ
เออ
กระสวย สมัยแต่ก่อนมันเป็นไม้บ่แม่น สมัยแต่ก่อน
นี่เด้
นี่ อันนี้สมัยโบราณ เป็นไม้ โอ้เดี๋ยวเบิ่งลายเบิ่งลายงามคัก เนี่ยต้องมาเทียบเบิ่งลาย พุ่นน่ะเบิ่งลายดู อย่างงามเลย แม่ก็83แล้วเนาะ สายตายังดีอยู่
อืมบ่ทันถึง
อันนี้ลายอีหยังนี่
จักบ่ทันหู
ลายคือกันล่ะติแต่ว่าเป็นสีทอง
อืม
สีฟ้า โชว์นะเบิ่งลายเด้อโอ้ยจับดมอีแม่ โอ้ยเห็นบ่ อย่างงามเลยเนี่ย อันนี้สมัยก่อน สมัยโบราณซุมื้อนี้ใช้พลาสติก ซุมื้อนี้ใช้พลาสติกแต่ว่าอันนี้ก็ใช้อันนี้ก็สวยเขาเอิ้นกระสวยเด้ครับ กระสวยกระสวย บ่แม่นกระสวยอวกาศเด้ เห็นบ่ ใส่จักเป็นไม้ อันนี้เฮ็ดจากไม้ มันก็สิงาม งามกว่าที่เป็นพลาสติกอยู่ ความประณีต โอ้โหลายอย่างงาม เบิ่งลายทางนี้ยังงามครับ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าศิลป์แต่ละผืนแต่ละตรงอย่าอันนี้หลาย เวลา ซื้อขายกันอย่าไปต่อราคาหลายนี่เฮ็ดมืออีหลีเดะนี่ ต้องใช้ด้ายแต่ละด้ายนี่เห็นบ่นะส่วนสิได้เป็นผืน เวลาซื้อของพยายามเบิ่งนะ สิ่งใดที่ควร ต่อราคา สิ่งใดที่เฮ็ดจาก มือแท้ๆบ่แม่นการทอจาก โรงงาน ลายอย่างงามเลย ต้องมาสอดมาตำเอาเทื่อละเส้นเทื่อละเส้นจนได้เป็นผืนวันนี้ เป็นลายไก่ พี่แม่ว่าลายไก่สันว่า แนมเบิ่งคือลายหงส์นี่ อันนี้เป็นหงส์เด้นี่ บ่แม่นลายไก่เด้นี่ โอ้งาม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  นี่ล่ะวิธีการเฮ็ด เพื่อจะได้ ไปใส่งามๆ เห็นบ่นี่ ได้แต่ละเส้น นั่นต้องตำทีละเส้นทีละเส้น สอดแต่ละเส้นเลยเอาไปตำใบเปียงเบิ่งลาย ลายลาย นี่แหละวิถีบ้านๆอีหลี ต้องมาเทียบ มาเบิ่งลายแต่ละเส้น แต่ละเส้นสิมีลายของมัน ต้องเอามาเทียบพอเทียบเสร็จได้ปั๊บก็สับ สับปั๊บตำปังปัง เมื่อยบ่แม่
บ่
ฮะ
บ่
บ่โอ้ <laughs> เอาอันนี้มาไว้ อันนี้ก็ เป็นหลอด หลอดเส้นด้าย หลอดเส้นด้ายเป็นลาย เวลาอันนี้เบิด เวลาอันนี้เบิด ก็เอาเนี่ยไปเปลี่ยน ไปเสียบใส่นี่ เอามาสอด ตำ ให้มันแล้วอันนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้าน ได้เฮ็ด อิหยังก๊อกๆแก๊กๆเพิ่นก็มี ความสุขล่ะ มันก็มีกำลัง คือการออกกำลังกายไปในตัว ถ้าปวดหลังถ้าเมื่อยก็เซาแม่นบ่แม่
อืม
<laughs> ถ้าเมื่อยก็เซาซั่นว่า ต้องเอามาเทียบลายว่างลายโอ้ย ก็สวยสิมาแล้ววืดตุ่ม เทียบลายว่างลายอย่างดี นี่แหละครับเบิ่งวิธีการตำหูก เขาเอิ้นตำหูกว่าแม่ อันนี้เขาเอิ้นตำหูกแม่นบ่ วิธีการตำหูก
ให้เขา ว่าเพราะ
หืม
มาใช้ เขาว่าเพราะ
อืม สุดยอด คิดได้ยังไงเนี่ย ทอดสอดแต่ละเส้นแต่ละเส้นเรามาเฮ็ดเป็นลาย เงึดหลายคือกันเด้นี่ สอดแต่ละเส้น สอดแต่ละเส้นเอามาเฮ็ดลาย จนได้เป็นไก่เป็นรูปร่างสวยงาม เบ้ยสุดยอด งาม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  อันนี้เขาเอิ้นอิหยัง
ปักผัก
ฮะ
ปักผัก
ปักผัง ให้มันตึงนั่นเหรอ ปักผังให้มันตึง
อืม
เพื่อที่ได้เบิ่งลายได้ถูกต้องแม่นบ่แม่
อืม
นี่ว่าแต่ละเส้นสิมีลายนี่นะ แต่ละเส้น เห็นบ่นี่แต่ละเส้นสิมีลายของมัน เราเวลาสอดเข้าไปแต่ละอันนี้ก็ ต้องเอามาเทียบ ในผืน ว่าลายสิไปอยู่หม่องใดหม่องใดหม่องใด ถ้าสอดผิดเทียบลายบ่ได้ก็ เรียบร้อย ลายก็บ่งาม ลายมันก็สิบ่งาม มันก็สิได้อันนี้
ซาเล้งไปส่งบัดนี้เอามอไซค์มา
โอเค เบิ่งลายดู อย่างงามเนี่ยเวลาซื้อก็อย่าต่อราคาเด้อ มันของแพงเด้อนี่ของใส่ฝีมือ handmade
หมดแล้วเหรอ
handmade อย่างดีเลยเด้อนี่
สุดยอดเลย
โอเคถ้า
อย่าไปแอป
สนใจ
อย่าไปขาย
ถ้าสนใจก็กดติดตาม
ฮะ โอ้ยเขาบ้านไปแล้วผม
กดติดตามกด แชร์กดไลค์ให้แน่เด้อครับผม เนี่ยวิถีบ้านๆแท้ๆจริงเด้อเนี่ย การตำหูกแม่นบ่แม่
อืม
การตำหูก
โอเคครับ
พุ่น
พวกผมมาจะไปนั่ง อะไรแบบนั้น
การตำหูกการตำหูกวิถีบ้านๆ ฝีมือล้วนๆ ทอมือทอมือ เดี๋ยวผมสิเอาไปขาย เนาะแม่เนาะ เดี๋ยวผมรับไปขายว่างร้านหน้าร้านเลยว่างหน้าร้านขายเลย ฝีมืออีแม่ <laughs> ครับผม มื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อ ถ้ามักถ้าชอบก็ กดติดตามกันเข้าไป ตอนนี้เท้าจำปาเท้าจำปา พามาเบิงมาแย่ง ครับสวัสดีครับ
นี่ก็ค่อยแล้ว